Civic ที่ได้ทั้งความสปอร์ต ได้ความเท่ และยังได้ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ คันนี้เป็น Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ รถปี สองพันสิบแปด เพื่อนคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นหายากนะคะ ที่ใครๆกำลังหาอยู่วันนี้คุณเจอแล้วนะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างนะคะ นี่รถสีดำกระจังหน้าดำนะคะ นี่ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ Honda Sensing ได้ล้อสวยๆ ล้ออัลลอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ และแถมยังมีนะคะ ให้เรียกว่ายังไงนะ ตกแต่งขอบด้านล่างนะคะ สีเหลืองสวยๆเลย และนี่คือรถนะคะที่เป็น ห้า ประตู หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ สไตล์คือแบบเท่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในนะคะนี่ได้ชุดเบาะว้าว <laughs> โรบัสได้ชุดเบาะสีดำด้วยทุกคนค่ะพวงมาลัยนะคะ multifunction paddle shift มี cruise control ให้ จอตรงกลาง touch screen ได้ ปรับแอร์ได้ที่หน้าจอเลยนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เอาไปที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะ โอ้โหนะคะลมแรงมาก รถสวยแล้วก็แรงด้วยวันนี้โปรแรงๆศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ